ຕຽມໄປສະໜາມເຕະບານການກຸສົນກັນລະຫວ່າງທີມລວມດາລາລາວໄທ ສິນລະປິນລາວໄທກັບ VIP ຫຼວງພະບາງ. ເຈົ້າຈະເລືອກສິ່ງໃດ?
หม่องใดมีแฮงก็อยู่ครับ
ถ้าทีมเตะบานที่บ่เป็นตาสะแตกอีกหนึ่งคนที่ฝั่งลาว
โอ้ย เอา เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง
เนี่ยวงนี่นะเป็นวงที่จะ
โอ้
ตั้งเด็ดขาดย่านเนี้ยเบิดทุกคนวงแฟน
ติดตามผลงานได้
เนี่ยเขาห้องว่า
เจ้าบ่ครับ
อันนี้เขาห้องซุป ต้องมาลองตั้งต้องจิ้มลองเบิง
ซุป
ซุปของหลวงพระบางที่ต้องลองเบิงอย่างหน่อยหนึง เนาะเป็นยังไงรสชาติ หวานเนาะ คันหวานแล้วก็ดี โอ้ก็ได้เนาะโอ้ยพอจอดมาไปกินปลาหลายๆลูกนี่สลัดแบบนี้
เดี๋ยวเป็นได้ได
แมวคือบ่ฉลาดมันคือกินขากับแมว มันสิกินราคาเจ้า
นี่แม่นบ่แม่นนี่เป็นสคาดบ่จอย
หวาย หวาย
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เนี่ยลองเบิ่งมันที่หึนๆนิดๆมันที่แบบนั้นน่ะ
ได้อารมณ์ขนาดนั้นนะ
วาซาบิลาว วาซาบิลาว เนาะ ต้องได้รสชาติอันนี้วาซาบิลาวเนี่ยได้รสชาติเนี่ย
เจ็บขาไหม เจ็บขา เจ็บขาไหมเจ็บขาไหม
สบายดี FC ตอนนี้ไอ้แก้วสีไคมาฮอดหลวงพระบางแล้วลงจากรถไฟละ ตอนนี้เตรียมมาหับน้องๆ เตรียมมาหับน้องๆอีกภาคส่วนหนึ่งที่บินตรงจากกรุงเทพมาฮอดนครหลวงพระบางเดี๋ยวสิพาน้องๆไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเตรียมไปสนามเตะบานการกุศลกันระหว่างทีมรวมดาราลาวไทยศิลปินลาวไทยกับ VIP หลวงพระบาง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันว่ามื้อนี้สิมีความม่วนความมันความฮาเป็นแบบใดเดี๋ยวติดตามเบิ่งเจ้า
เกิดมาอยู่ในฐานะปานกลางถึกเอาใจทุกอย่างโอ้ยบักลูกสายลา พ่อแม่ส่งไปร่ำเรียนศึกษาอยากให้มีปริญญาอยากให้เป็นนายคนแต่ว่าบักหำมันบ่เอาหยังจักอย่างบ่เคยสนจักทางไผจะสั่งสอนตนหำเฮียนบ่ได้วนเป็นนายบ่เคยส น ในหัวมันวกวนอยู่แต่การลิ้นมึนเมา สุดท้ายมันก็เลยเฮียนบ่จบ ชีวิตเลยต้องพบกับความยากเข็น ออกมาสู่ชีวิต
ชมนะรีวิวรถไฟมาแล้วคราวนี้มาหลวงพระบางนะครับนี่ก็แม่น้ำโขงเป็นบริเวณที่มีน้ำโขงผ่านกลางแต่ยังเป็นลาวทั้งสองฝั่ง
ไปละ เราสองฝั่งแบบอุบลแล้วข้ามไปฟากนั่นก็ยังเป็นลาวของห้องวาเชียงแมนบ้านเชียงแมน
ภูเท่าภูนาง
อยากอยู่ผู้เฒ่าหรืออยู่ผู้นาง คุณจะเลือกสิ่งไหน
ผู้เฒ่าหรือผู้นาง เฮ้ยดี
เจ้าจะเลือกสิ่งใด
มองได้ไม่แห้งกับยูครับ
อันนี้จอยเชียร์ลาวเป็นพิธีกร
สวัสดีครับสบายดี
เป็นทีมเตะบานที่โบเป็นตาสแตกอีกหนึ่งคนที่ฝั่งลาว
โอ้ยเอา เดี๋ยวเขามาเบิ่งของแสบอยู่หม่องริมโขงของห่านเพิ่นก่อนแล้วก็
เป็นห้างที่ของเจ้าของเขาจัดเอามึงไปอะไรไปซีเกมจังไหนว่าคือได้เสียคอใหญ่กลับมาทุกเกี่ยวเลย
เดี๋ยวเขามารอต้อนรับ เดี๋ยววันนี้เราไปเจอศิลปินไทยศิลปินลาวพ่อกันพี่น้องม่วน
นี่นี่นี่โอล่าพระเอก MV ล่าสุด
เวล มาลามา
นี่โอล่า olar blackeye เนี่ยวงนี่นะเป็นวงที่จะ
โอ้
ตั้งเด็ดขาดย่านเนี้ยเบิดทุกคนวงแบ็คอาย
ติดตามผลงานได้ทางใดติดตามผลงานได้ทางใด
เขียนว่า olar black
โอล่าแบ็กอาย
อันนี้เป็นเอเป็นพระเอกอันนาเอวีลาว
นี่
ซีรีส์วะโอ้
โอ้หน้าตาดีแล้วโอ้รอได้พี่น้อง
กูเบิ่งคือญี่ปุ่นนะ
ยังรอเลยยังรอเมื่อนี้ศิลป
จังซี่นี่พวกจังซี่พวกว่าค่อยๆเนี่ยคนหลายพยันเมียโอล่าแบ็คอายมึงฟังนี่นะกูถามดูเกิดมานี่จากย่านเมียมาเขาตั้งชื่อวงนี่ บักเล่กับย่านเมียนี่อยู่ที่ขั้นเป็นมือกองเก่าขั้นอดีตซื่อๆได้
อันเจ้าว่าดังๆนี่เจ้าย่านบ่นี่
โอ้กูบ่เคยย่านเมื่อนี่บ่เคยย่านเมีย
ไปกินข้าวกันมื้อนี้ศิลปินหลากหลายพี่น้องไป รถไฟมาเดี๋ยวมานั่งกินลาบบุญเจริญ
บุญเจริญ
อยู่ริมคลองพอดีนะครับ
เป็นสปอนเซอร์ของพวกเขาในการเทบาน
อ๋อเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์นะครับ
ผู้ดูแลเป็นทางการ
ครับ
แต่ที่มีเมนูแนะนำอาหารลาวกับสิมีสลัด
มีดูแลเป็นทางการแล้วที่ดูแลบ่เป็นทางการมีบ่
มีเดี๋ยวจัดให้
มีคือกัน พี่น้องนี่แหละมีต้มปลาหมู่บ้านเขากินปลาข้างแล้ว
แอน
ต้มปลาข้างลาบปลาข้าง อันนี้
อันนี้อัว
สลัดอันนี้อัว
เนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยอยากถึงหลวงพระบางต้องลองจิ้มเบิ่ง
แจ่วบ่ครับ
แม่นละ
ชมดูครับ
อันเนี้ย
แปลกมากเขาเอิ่นอย่างนู้นเจ้า
เห็นปะ ก็อันนี้เนี่ยเขาห้องว่า
แจ่วบ่ครับ
อันนี้เขาห้องซุป ต้องเอาลองตั้งต้องจิ้มลองเบิง ซุปของหลวงพระบางอีต้องลองเบิงอีกหน่อยนึง เป็นยังไงรสชาติ
หวานเนาะ
คันหวานแล้วก็ดี
โอ้ก็ได้เนาะโอ้ยตัวข่อยไปสุด อันนี้เขา
มันก็อันนี้บ้านกูแกล้งหน่อยนึงเลยไอ้มึงยังแกล้งเอาบีให้กูกิน มันก็ต้องมีน้อยๆนึงเพื่อเป็นรสชาติของชีวิตแต่ว่า ก็แซ่บเนาะ
อันนี้จิ้มเลย
แม่เราต้องจิ้มเลยจิ้มเลยอันนี้จิ้มจิ้มจิ้มเดี๋ยวบองหลวงพระบางอยากถึงหลวงพระบางต้องนี่
ชุ่มลงนะครับเจียวบองมันเป็นสี
อยากถึงหลวงพระบางต้องนี่แล้วก็กลับด้วยอันนี้ไปน้ำหน่อยนึง อันนี้ของไก่แผ่นหรือสาลาย กำลังสีส่งออกญี่ปุ่นนี่นะให้กำลังที่จดนี่ เป็นยังไงขอบ อันนี้เป็นทางการนะบ่มีแกล้งแล้วเขาแกล้งกันน้อยเดียวแค่นั้นแหละ
หอมชา นัว เค็มมัน กรอบ
พี่ว่าเป็น signature ของหลวงพระบางมาต้องได้กินสองอย่างนี้ก็ใส่อัว
ครับ
ถ้ามาหลวงพระบางไม่ได้กินสองอย่างนี้ถือว่าบอ ยังบ่ถึงและยังเหลืออ้อหลามเดี๋ยวเอาไว้เป็นมื้ออื่น
อันนี้ใส่อัว
นะละ
ที่บ่แม่นใส่อัวคือบ้านเฮาบ้านเฮาก็สิมันหลายกว่านี้เลยเนาะ เอาเลยครับ
มาลงมือ
ลงเลยมือเลยครับ ต้องชิมนะพี่น้องได้นี่
เจ้าบองหลวงพระบาง
จะบองหลวงพระบาง
เป็น signature ของหลวงพระบาง
ครับ
เดี๋ยว ยังมีเมนูเด็ดๆหลายๆอย่างที่เขาอยากนำเสนอเดี๋ยวไอ้พากิน
ครับ
เพราะว่า
สุดไส้กรอก
เจ้าเบิ่งไอ้กับฮู้แล้วไอ้สายกินทำไมไอ้กับฮู้ นี่น่าไอ้อีนี่ชอบกินปลาบ่
แม่นครับ
นี่น่าสลัด
อันนี้ประชดบ่ครับ
บ่เรื่องจริง พอไอ้จอดมาไปกินปลาหลายๆลูกนี่สลัดนี่
เดี๋ยวเป็นได้เลย
แมวคือบ่ฉลาดเขาคือกินขาของแมว คือกินขาเจ้า
นี่มีออหลามเดี๋ยวออหลามให้ชิม มันแล้วครับ เป็นไง
ครับ
แซ่บคนละแบบกับที่โตเฮ็ดให้ไอ้กินเมื่อคืน
คนละแบบเลยนี่แซ่บกว่า
นี่ออหลามหลวงพระบางมานี่ต้องถึงต้องได้ลอง
อันนี้แซ่บสุด
รับประกันเลย ออหลาม
ออหลาม
หนังม่วง
ออหลามออหลามออหลามเดี๋ยวไอ้ที่เอาอันนี้ให้ตัวได้ชิมมาถึงนี่ตัวต้องได้ชิมอันนี้ แม่นบ่แม่นนี่เป็นสคานบ่ต่อย
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เนี่ยลองเลยมันที่หึนๆนิดๆมันที่แบบนั้นอ่ะ
ได้อารมณ์ขนาดนั้น
วาซาบิลาว
วาซาบิลาว เนาะ
ขม
ขึ้นหน่อยหนึ่งมันต้องมีนี่ต้องมี นี่ ต้องได้รสชาติอันนี้วาซาบิลาวเนี่ยได้รสชาติ ที่จริงมันจะเกิดได้หลวงพระบาง
คือว่าเหือจะเริ่มบอกกัน
ห่อน
เนี่ย
แซ่บ
เนี่ยมันต้องมีอันนี้เลยอ๋อลามเนี่ยต้องมีอันนี้
มาเดี๋ยวไปต่อกันนะครับ
ภูมิใจเหลือเกิดเป็นลาวใจเข้มแข็งและหานหาวถึงจะใหญ่บ่เท่าเขาแต่พลังในใจมีล้นเหลือต่อให้พบสิ่งหรือเสือจะลงใต้หรือขึ้นเหนือใจเข้มแข็งมีเหลือเฟือบ่เหลือใจไว้ให้อ่อนแอ เมื่อพลังยังมีอยู่ที่ใจแม้จุดมุ่งหมายยังอีกไกลจะบ่ท้อใจ ให้ความพ่ายแพ้นั้นข่มขู่เมื่อพลังเฮานั้นยังคงมีขอเพียงเฮาสามัคคี กันไว้ จุดหมายคงบ่ไกลเกินฝัน หากเส้นทางยังอีกไกลเพื่อเป้าหมายจะฝ่าไปอุปสรรคมีเท่าใดบ่เคยหวั่นไหวและย่านกลัวต่อให้พบสิ่งหรือเสือจะลงใต้หรือขึ้นเหนือใจเข้มแข็งมีเหลือเฟือบ่เหลือใจไว้ให้อ่อนแอ เมื่อพลังยังมีอยู่ที่ใจแม้จุดมุ่งหมายยังอีกไกลจะบ่ท้อใจ ให้ความพ่ายแพ้นั้นข่มขู่เมื่อพลังเฮานั้นยังคงมีขอเพียงเฮาสามัคคี กันไว้ จุดหมายคงบ่ไกลเกินฝัน ເມື່ອພະລັງຍັງມີຢູ່ທີ່ໃຈ ແม้นຈຸດມຸ່ງໝາຍຍັງອີກໄກ ຈະບໍ່ທໍ້ໃຈ ໃຫ້ຄວາມພ່າຍແພ້ນັ້ນຂົ່ມຂູ່ ເມື່ອພະລັງເຮົານັ້ນຍັງຄົງມີ ຂໍພຽງເຮົາສາມັກຄີກັນໄວ້ ເມື່ອພະລັງຍັງມີຢູ່ທີ່ໃຈ ແມ້ນຈຸດມຸ່ງໝາຍຍັງອີກໄກ ຈະບໍ່ທໍ້ໃຈ ໃຫ້ຄວາມພ່າຍແພ້ນັ້ນຂົ່ມຂູ່ ເມື່ອພະລັງເຮົານັ້ນຍັງຄົງມີ ຂໍພຽງລາວສາມັກຄີກັນໄວ້ ຈຸດໝາຍຄົງບໍ່ໄກເກີນຝັນ
ຖາມເຖິງບັນຍາກາດເລື່ອງການເຕະບານ ຮູ້ສຶກວ່າເຫັນກອງກາງອ້າຍເປັນຈັ່ງໃດຄັບ ປັນນາບັກຈອຍນີ້
โอ้ถือว่า basic ดี แต่ว่าขาดแฮงนิดนึง
ເພາະວ່າແລ່ນໄປໄດ້ຊອຍຢ່າງດຽວ
ว่าแมน
ອັນນີ້ນອກເລື່ອງ ຖາມນ້ອງໆຫຼາຍໆຢ່າງ ອັນນີ້ຫາກັນຕະ ເປັນຈັ່ງໃດມາທ່ຽວຫຼວງພະບາງ
ครับ
ก็สนุกมากผมครั้งแรกเลยมาหลวงพระบางเนี่ยนะครับที่แล้วมาเที่ยวมาเมืองลาวเนี่ยบ่อยมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทางเวียงจันทน์ปากเซ
ຄັ້ງແລກ
อืมสุวรรณเขตไปไหม
สุวรรณเขตไปส่วนใหญ่จะไปมาทั่วแล้วแต่เนี่ยครั้งแรกที่หลวงพระบางก็รู้สึกประทับใจมากแล้ว
ครับ
แล้วก็
ก็ฟุตบอลสนุกมากครับ
ครับ
สกอร์ที่ออกมาก็เป็นสกอร์ในฝันนะ
เอ
เพราะว่าเราบอกแล้ว
สวยงาม
อ
ว่าเราไม่เน้นสกอร์นะฮะ
เออ
เน้นมิตรภาพนะครับ
อ่าครับ
มิตรภาพ
ซึ่งสกอร์ออกมาก็3-3ถือว่าเป็นสกอร์ที่มิตรภาพมากทำให้ต้องมีแมตช์ต่อไปแน่นอน
เนี่ยตามพูดถูก
จำเป็นเลยจำเป็นเลย
ต้อง
ตามพูด
เพราะว่า
เป็น
ถูก
จะต้องรู้เลยว่า
ต้องไปแก้มือที่ไหน
ใช่
ที่เวียงจันทร์หรือแก้มือที่นี่
ได้เลยที่ไหนก็ได้
ไม่ จริงๆแล้วหลวงพระบางนะหลวงพระบางนะต้องมีแมตช์นะปีหนึ่งหนึ่งครั้ง
ถูก
เวียงจันทน์ต่างหากสวรรณเขตหนึ่งครั้งไอ้พยายามเทศเรื่องการกุศลทั้งนี้ละสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนที่ไผอยากจัดงานติดต่อมาได้เด้อน้องๆพร้อมทุกคนที่จะ
อ่า
อ่า
ช่วยเหลือ
เยี่ยม
แล้วก็อีท
ครับ
โปงลางสะอ่อน
ครับไอ้
เป็นยังไงเมื่อวานนี้ถือบอลอยู่บ่
ว่าเนี่ยก็ลงไปเครื่องหลังไปปลายเนาะ ก็ลงไปกระถือกบอลสองทำเทือกเจ็บขาไหม
แม่นบ่
เจ็บขา
<laughs> โอ้เป็นงาน
เจ็บขาไหมเจ็บขาไหม มา
เจ็บขาเด็ก
ครับ
โอ
แล้วเป็นยังไง้อันไฮ
หลวงพระบางนี่มาเล่นคอนเสิร์ตอยู่สองเทือเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วล่ะ
อืม
แล้วก็ มาเที่ยวเองสองเทือมานอนอยู่นี่เป็นอาทิตย์
นอนนี่เป็นอาทิตย์ตอนที่บ่มีเรียกเขาไล่ออกเรียกขนาดนั้นบ่
มาทุกครั้ง บ่แมนกับมาพักผ่อนหย่อนใจกับประสบ เรามีความสุขอยู่ตลอดเพราะว่า เขาเรียกว่าเมืองนี่เป็นเมืองแห่งความสงบเนาะ
แหมเป็นมรดกโลก
มีแต่อาหารกระแซบข้าวกระแซบแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายหลายๆเพราะว่ามื้อนี้ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วม กับอ้ายแล้วก็พี่ๆทีมงานเนาะ
ลาเห็น FC เมื่อวานโอ้
ดีใจ
FC ของแต่ละคนนี่โคตรหลายเลยอยู่หลวงพระบางเนาะอีเทน
ครับ
FC หลวงพระบางเป็นไงอยากให้FC
แมน
ติดตามแบบใดแดแล้วก็โอ้โหเมื่อวานเนี่ยซื้อจ้างกันอีกตัวบอกให้กินจีนฟรี
ครับ ฮะ ยังก่อน
แม่นบ่ย้ำจีน
เออยำจีนยุ
แล้วเลือกอย่างกับบ่เลือกเลือกแต่ตีนอย่างเดียวอีก
ตลาดมืดก็หลายนะครับตลาดมืดแล้วก็ตลาด
ลาดแรง
ที่เข้าไปเมื่อวานนี่เนาะ
ตลาดลาดแรงที่นำพวกเรามาอยู่ในจุดนี้
ครับ
ลาเหตุให้เฮานักศิลปินดาราที่เหตุการณ์กุศลตอบใจน้องจี้
อ่า
หลายๆคนละกาตองนี้เป็นยังไง
โอ้ถือว่ามาเล่าเนี่ยบ่เคยผิดหวัง
ตองนี้ทุกๆงานที่ไอ้จัดส่วนหลายสิว่างตลอดเพราะบ่มีเวียกอยู่ไทยละ
คือตั้งใจถ้ามีงานก็บ่เอาจะมาหาอ้ายเพราะว่า
เออ เออ
แบบว่ายินดีแหละก็ มายามใดนี่เมืองลาวหรือว่าสปปลาวหรือเวียงจันทน์ส่วนมากจะไปเวียงจันทน์ก็จะมีการต้อนรับของพี่ๆชุมชนพี่น้องชาวลาวโดยพี่แก้วแล้วก็หมู่พี่แก้วนี่น่าฮักแล้วก็ดูแลอย่างดีแล้วครั้งนี้คือกันเหมือนตะหลวงพระบางครั้งแรกก็คือเวียงจันทน์เลยดูแลยังพี่จ้อยก็มาดูแลผู้นั้นผู้นี้มาดูแลมันมีความสุขแตกต่างจากบ้านเฮา
อืม
บ้านเฮาก็มีความสุขอยู่แต่ว่ามันอีกแนวหนึ่งอ่ะ
บ้านพี่เมืองน้องฟิวก็คือบรรยากาศแบบอย่างคล้ายๆกันแต่ความที่บ่เหมือนกันเล็กๆน้อยๆเฮ็ดให้มีความสุขกว่าก็คือไอ้ไปไทยแต่ละเทื่อก็สิเป็นแบบนั้นล่ะ
แม่นครับ ครับ น่านี่แหละครับแล้วก็
อาหารคือกันเฮาก็ต้องได้มากิ้นอาหารแตกต่างกันเฮาไอ้พยายามว่าขอบใจเจ้าภาพเด้อเซเล่
โอ ครับเซียเล่เซียเล่บ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้
เออ
ลาที่จัดอาหารแซ่บๆให้น้องให้ฟังนี่จัดปาร์ตี้
อ่า
มันมีที่มาที่ไป
แซ่บ
เนี่ย
บันกวนบ่ว่าสิเป็นหมูปิ้นทุกอย่าง
แซ่บ
ครับ
เนาะแล้วก็เอ็กคือกันครั้งแรกเลยนี่ที่มาเนี่ย
ครับ
เอ็ก
ครับ
นักมวยไทยไฟถึกนอก
เทนไฟเทนเทนไฟเทนออก
เทนไปเทน
ไทยไฟถ้าจะไม่ไหว
เออเทนไปเทน
ครับ
บ่อนาคตจะไปตีไทยไฟแล้ว
เอ็ก เออเอ็กเป็นไง
เป็นยังไงเอ็กบรรยากาศหลวงพระบางที่มาเที่ยว
เออ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่มาหลวงพระบางนะครับผู้คนก็น่ารักอาหารก็อร่อยเตะฟุตบอลก็สนุก
อืม
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็พี่แก้วก็น่ารักมากทุกอย่างคุ้มแล้วครับทุกอย่างมีความสุขมากๆครับ
เนี่ย เออ น้ำใจอ่ะ
แล้วจะมาอีกแล้วจะมาอีก
น้องบิ๊กน้องบิ๊ก
น้องบิ๊ก
น้องบิ๊กเมื่อวานเนี่ยโอ้โหถ้าจะดูการเล่นนะแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายเนี่ยโอ้โห
โอ้ซอยขาเป็นปั๊บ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 
วิ่งกระจายนะฮะ
วิ่งแบบน้ำแตกน้ำแตนเลย
เหงื่อ
เหงื่อจ้ะ เนี่ยบิ๊ก
จริงๆเคยมาหลวงพระบางอันนี้รอบที่สองครับรอบแรกโอ้นานแล้วครับเคยมาเตะบอลที่นี่
อ๋อ
ตอนนั้นมาในทีมช่องเจ็ดสี
อ่าครับ
โอ้3 ปีที่แล้วเหรอ
กาย
นานแล้วฮะ
โควิดมานี่กายละ
ก่อนโควิดอีกครับ
โอ้ก่อนโควิดด้วย
โอ้แสดงว่าที่บ่อนมาดุนแล้วไอ้เบึงเบสิกนี่น่าสิแลนไว้อย่างเดียววิ่งราวน่ะวิ่งราวน่ะ
ไปเล่มา
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งให้ดี
พี่เล่ไหมพี่
วิ่งราว
ไปเล่ไปเล่มา
เล่นี่เจ้าของบ้านเจ้าของที่ดูแล
เออ้
โอ
แล้วก็
เอา
เฮนเนสซี
เนาะอันนี้เจ้าภาพอันนี้เจ้าภาพนี่เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่
แล้วก็
เจ้าภาพให้โซฟาไปอันนึงแต่ว่า
เจ้าภาพบอกว่าหลังจากนี้นะ
จักสิขนไปยังไงนะ
ไผ่ที่อยากได้อย่างอยู่ในนี่เอาไปเป็นของฝากกายหิ้วไปได้คันหิ้วได้เนาะเพราะว่าสิเป็นโต๊ะเพราะว่าสิ
ครับ
เพิ่นให้โตกับโซฟามา
เป็นตังเป็นอย่างก็ ตามนั้น
โอ้
พอ
แล้วก็
เสียค่าโหลดขึ้นที่ค่ากว่า
โต๊ะนี้ยกไปเลยโต๊ะกับเข่าแล้ว
แมน
เราให้เลย
ให้เลย
แล้วก็เดี๋ยวฝากผลงานหน่อยหนึ่งเลยแป๊บนึงตาตอนนี้มีผลงานอย่างใดฝากผลงานได้
ก็กำลังถ่ายทำละครเรื่องรักคุณเท่าช้างอยู่นะครับ
โอ
ฝาก้ติดตามด้วยช่องวัน
ละครช่องวัน
อีทนี่บ่ต้องฝากอย่างก็ได้เพราะว่าตอนนี้กูต้องฝากอีกตัวอยู่กับมันละ
สแตกแดกตับด้วยครับเพชรตัดเพชรละการละคร
สแต็กแดกตับ
นะครับฝากเพลงในพี่น้องเพลงเมาหัวสักครับพี่น้องครับ
โอ้อะส่วนมีตองก็
โอ้แก้วแล้วมีทุกขนาดเนาะ
ละครเนาะสัตว์เสือช่องโมโนนะมือปากกระทะรั่วช่อง3แล้วก็ไม่ม่วนปวดรักช่องวันและกำลังเปิดใหม่ลิเกหมอลำช่องวันแล้วก็ฝนตองชวนชื่นฟูวิลล่านครนายกจ้า
เอ็ก
ครับผมก็มีเรื่องปิ่นอนงค์ครับช่อง3ครับแล้วก็เรื่องสัตว์เสือโมโนครับแล้วก็มีรีสอร์ทอยู่ที่เมืองกาญครับถ้าสนใจก็ไปได้
โอ้โหกูต้องไปแล้วเว้ยกูต้องไปนอน
ไปสิครับไป
ไปต้องไป
แล้วเว้ยพวก
เลยครับ
รีสอร์ทเมืองกัน
ข้างนอกเขาต้องไปแบบว่านัดกันมื้อนึงเนาะบิ๊กมีอะไรอย่างใดผลงาน
ก็ ฝากละครด้วยครับตอนนี้ก็เรื่องทุกอณูฤทัยนะครับแล้วก็มีแม่จอมขวัญครับผม
อ่า
แล้วก็ฝากต้นไม้ด้วยครับ
อ่า
ใครอยากได้ต้นไม้อะไรทั่วโลกติดต่อมาได้เลยครับ
ละ
ฟิตเนสอะฟิตเนสฟิตเนส
ฟิตเนสด้วยครับแล้วก็มีฟิตเนสนะครับแต่ว่าไกลครับไม่ต้องไปหรอกครับ
<laughs> แล้วก็ อยากให้น้องๆให้ตะซะหรือ
ตัวแทนตัวแทน
ให้ตะซะเป็นตัวแทนของฝั่งไทยหน่อยนึงเพราะว่าบ่อนบ่อยู่เนาะ เชิญชวนให้หลายๆคนกับการมาเที่ยวครับที่ว่าตัวเองมาเที่ยวหลวงพระบางเนี้ย
อ่า
ได้ที่มาสัมผัสคนหลวงพระบางได้มาเที่ยวบ้านพี่เมืองน้องละ หลวงพระบางเป็นเมืองน่าเที่ยวเป็นแบบไหนละกะ อยากให้แนะนำหน่อยนึง
โอ้โหก็
เชิญชวนเชิญชวน
อย่างที่เรารู้กันนะฮะหลวงพระบางเนี่ยมันดังไปทั่วโลกอยู่แล้ว
จ้ะ
วันนี้ได้มาเห็นจิตวิญญาณของหลวงพระบางต้องมาซ้ำแน่นอนต้องมาหน้าฝนหน้าหนาว
แน่นอน หรือหน้าหนาว
หน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาว
ต้องมาให้ได้
หน้าหนาวหน้า
หน้าหนาว
ต้องมาให้ได้เพราะว่ามันมีอัตลักษณ์และมีจิตวิญญาณของเขาอยู่ใครที่เคยได้ยินว่าหลวงพระบางจากสื่อต่างๆเนี่ยต้องมาเห็นกับตาจริงๆต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
หนาว ถูกครับ ใจสุดยอด
ລາກ່ອນອື່ນເບິດເນາະ ໃນນາມຂອງຂ້າພະເຈົ້າທີ່ພານ້ອງໆມາທຸກຄົນ ຂອບໃຈເສຍຈີເຈົ້າຂອງຈັດງານ ຂອບໃຈເສຍເລ່ເຈົ້າຂອງບ້ານຫຼັງນີ້ ລາກາຝາກຜົນງານ ຝາກຊ່ອງຂອງແກ້ວສີໄຄ TikTok ແກ້ວສີໄຄ ເພຈແກ້ວສີໄຄ YouTube ແກ້ວສີໄຄ ລາຂອບໃຈເບິດທຸກຄົນ ສະບາຍ ດີ
ສະບາຍ ดี
ສະບາຍດີ.